สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์นะครับเศรษฐกิจการเงินนะรวมถึงสาธารณสุขนะในบ้านเรานะครับ มันอยู่ในสภาวะที่วิกฤตจริงๆนะถ้ามองเห็น รับทราบข้อมูลข่าวสารนะครับจากช่องสื่อข่าวต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการล็อกดาวน์นะบางจุดเฉพาะจุดนะเรื่องของการระบาดของเจ้าโควิด -19 นะครับในเมืองหลวงคือกรุงเทพมหานครนี้ต้องบอกว่าหนักจริงๆนะ ช่วงนี้ผมก็โชคดีนะครับตรงที่ว่าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับไม่ได้อยู่ในจุดที่มีการระบาดนะครับอย่างหนักนะอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเป็นต้นที่ดูเหมือนว่า ผู้ป่วยอาการหนักแล้วก็อยู่ใน ICU และใช้เครื่องช่วยหายใจเนี่ยปริมาณจะเกินกว่านะที่จะรับได้นะครับ แต่อยากจะมาคุยกันนะครับเพื่อให้กำลังใจให้สติปัญญานะข้อคิดนะครับว่ามัน จะทำอย่างไรนะครับให้สถานการณ์ที่หนักเนี่ยนะมันผ่อนคลายนะแล้วก็มองโลกนะให้มีกำลังใจมากขึ้นนะครับ เราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้นะเกิดขึ้นนะครับสำหรับปัจเจกบุคคลในแต่ละคนรวมถึงกรรมหมู่นะในชุมชนสังคมนะครับใน คนในปริมาณมากเนี่ยนะมันก็แตกต่างกันไปนะแต่ว่าเราจะรู้เข้าใจ ได้ตามที่มันเป็นจริงหรือไม่เนี่ยต้องใช้ความสงบความนิ่งนะครับหรือว่าการฝึกฝนสมาธินะครับเพื่อให้จิตนิ่งแล้วย้อนกลับไปดูกรรมหรือการกระทำของเราที่ผ่านมานะในช่วงหลายปีก่อนนะครับหรือว่า10ปีนะ20ปีที่แล้วอย่างนี้เป็นต้น เราจะเห็นกรรมที่เราทำมานะว่าเป็นกรรมดีหรือกรรมไม่ดีมีความประมาทหรือความไม่ประมาทแฝงอยู่ตรงจุดไหน นี่คือวิธีการนะระลึกนะเราเรียกว่าระลึกชาติก็ได้นะระลึกกลับไปปีที่แล้ว3ปีที่แล้ว5ปีที่แล้ว10ปีที่แล้ว15ปีที่แล้ว20ปีที่แล้วนะเพื่อดูกรรมหรือการกระทำของเราที่ทำมา เพราะว่าเราต้องเข้าใจว่ากรรมของสัตว์โลกเนี่ย ที่แต่ละท่านเนี่ยได้ทำไว้นะและต้องเป็นไปตามวิบากนั้นนะครับทั้งบุญและบาปนะทั้งดีและร้ายนะครับ ถ้าเราย้อนไปนะครับเมื่อ ปีที่แล้วนะครับ3ปีที่แล้ว5ปีที่แล้ว10ปีที่แล้วเนี่ยเราจะ มองดูว่าตัวเราเองเนี่ยได้เตรียมตัว ในการรับมือนะหากมันมีความผันผวนนะในสิ่งต่างๆที่เกิดปรากฏเนี่ยอย่างไร เรามีการใช้ชีวิตนะครับนะมีการบริหารจัดการทรัพย์สินเงินทองเราอย่างไร นะ มีเงินออมเงินเก็บนะหรือว่าเราใช้ชีวิตค่อนข้างสุรุ่ยสุร่ายนะสร้างหนี้สินนะในปริมาณมากนะหรือการบริโภคเกินจำเป็นไป ไม่ได้ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับในการทำสิ่งต่างๆนะ อันนี้คือวิธีการเราต้องรู้ที่มาที่ไปของเหตุก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาแก้ได้นะครับว่านับจากปัจจุบันเนี่ยเราควรจะแก้ที่เหตุอย่างไร นะเพื่อให้ผลมันดีขึ้นนั่นเองนะครับ แต่ก่อนอื่นก็คือบางทีเนี่ย เราอย่าไปเสพสื่อนะข้อมูลข่าวสารมากเกินไปนะเพราะยิ่งเราเสพนะเรายิ่งมีความเครียดวิตกกังวล หลายครั้งผมแนะนำว่าให้ใช้ธรรมชาติบำบัดนะเช่น เราอาจจะมองแสงนะแรกเริ่มนะครับของเช้าให้เห็นว่ามนุษย์มีความหวังเสมอนะครับมันเป็นวัฏจักรของความวนเวียนนะเมื่อมันมีกลางคืนมันก็มีกลางวัน เมื่อมันมืดได้ก็สว่างได้นะครับมันเป็นวัฏจักร เหมือนฤดูกาลนะครับที่มีเพลงร้องให้เราฟังนะครับว่าอดทนเวลาที่ฝนพรำใช่ไหมเพราะว่าช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีบางช่วงที่ชีวิตคนเนี่ยมันไม่ได้ราบรื่นเสมอไป บางช่วงมันมีสภาวะอากาศที่เลวร้ายไม่ว่าจะเป็นฝนไม่ว่าจะเป็นพายุ นะทำให้เราไม่สามารถออกไปทำกิจการงานนะได้เพราะฉะนั้นมนุษย์เนี่ยต้องเรียนรู้ นะเพราะฉะนั้น มนุษย์โลกที่ผ่านมาในหลายร้อยหลายพันปีเนี่ยมนุษย์ก็จะเรียนรู้ว่าฤดูกาลไหนเนี่ยต้องรู้จักเก็บออมนะต้องรู้จักสะสม นะในฤดูหนาวนะหรือฤดูที่ไม่สามารถออกไปทำการงานได้เพาะปลูกได้ นะเขาก็ต้องมีการสร้างยุ้งฉางนะเก็บสะสมพืชพันธุ์ธัญญาหารนี่เป็นต้น แล้วมันก็มีฤดูกาลที่พลิกกลับมาเป็นฤดูที่สดใส นะจากฤดูหนาวที่โหดร้าย นะจากช่วงที่มันมีมรสุมอย่างเงี้ย นะช่วงนั้นเราจะต้องพักเขาเรียกจำศีลพัก อยู่กับที่ แล้วก็รอรอบถัดไปนะครับของไซเคิลวงรอบวัฏจักรนะมันไม่หยุดนิ่งนะมันใครที่มองว่ามันหยุดนิ่งมันจบแล้วเงี้ยแต่ว่าเราไม่เข้าใจธรรมชาติเหมือนน้ำที่ไหล น้ำที่ไหลมันไม่ได้หยุดนิ่งนะมันเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์นะอนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกสิ่งทุกอย่างนะมีความไม่เที่ยงมีความเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปเป็นธรรมดาของมันเช่นนั้นเอง นะมี เรียกว่ามีกลางวันก็มีกลางคืนนะมีสว่างก็มีมืดนะมันก็วนอย่างนี้นะครับมีฤดูกาลนะวนเป็นเช่นนี้นะ มันมองอะไรที่มันเป็นธรรมชาติสอนใจตัวเองนะให้มองให้เห็นว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่วันนี้เราต้องทำต่อไปให้ดีที่สุดนะทำทุกวิถีทางให้ดีที่สุดนะครับใช้สติปัญญานะอย่าให้จิตเนี่ย ตกเข้าไปสู่โหมดของความหดหู่ท้อแท้เศร้าหมองสิ้นหวัง นั่นคือเหตุผลว่าทำไมผมจะต้องทำคลิปในแต่ละวันเสมอนะครับนะเพื่อให้สติปัญญา เรื่องของกำลังจิตกำลังใจนะในใจของเราเนี่ยนะซึ่งผมเรียกว่าอริยทรัพย์ หรือว่าทรัพย์ ในใจนะก็คือบุญกุศล นะครับบางทีเราอาจจะไม่สะดวกเลยนะที่จะต้องไปทำทานนะครับใส่บาตรแต่ว่าทุกวันเราสามารถสวดมนต์ไหว้พระนึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้นะครับ เมื่อเราสวดมนต์ไหว้พระแล้วนะเราน้อมนำคำสอนพุทธเจ้านะครับในการสมาทานศีลห้ารักษาศีลห้าให้ดี และเป็นบาทฐานของสมาธิคือความสงบนะความตั้งมั่นของจิตนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อเราสามารถทบทวนสิ่งต่างๆที่ผ่านมาในชีวิตเรานะครับในอาทิตย์ที่แล้วเดือนที่แล้วปีที่แล้ว2ปีที่แล้ว3ปีที่แล้ว5ปีที่แล้ว10ปีที่แล้ว เรามีความประมาทอะไรแฝงอยู่ในชีวิตเราหรือไม่ เราเดินอยู่บนวิถีทางนะที่ถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่านั่นคือวิถีทางสายกลางนะครับอริยมรรคมีองค์8ประการ ประกอบอยู่ในสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะหรือเปล่านะเราทำเหตุที่เป็นบุญกุศลมาต่อเนื่องใช่ไหมไม่ได้ตั้งตนอยู่ในความประมาท การใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายการบริโภคมากเกินไปนะไม่รู้จักการเก็บออมนะครับเพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าความพลิกผันของชีวิตนะมันเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ โดยเฉพาะในสังคมยุคใหม่เศรษฐกิจยุคใหม่นะครับที่มีการให้ข้อมูลข่าวสารของการใช้สินเชื่อการใช้หนี้สินกันอย่างมากมายนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็มีการเตือนมีการสอนนะในพระบรมราโชวาทนะครับในหลวงรัชกาลที่9เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาแล้วนะ คือตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ว่านะจะร่ำรวยอะไรนะแต่ว่าใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็เรียกว่าพยายามนะให้อยู่อย่าใช้จ่ายมากเกิน รายได้ให้มีเงินเก็บเงินออมนะเพราะผมมองเห็นว่าวันที่มรสุมนะความพลิกผันผันผวนทางเศรษฐกิจการเงินน่ะมันเป็นไปได้มันมีอยู่ หลักการคิดของเศรษฐกิจยุคใหม่ของการใช้หนี้สินของการใช้สินเชื่อที่มากเกินไปกว่ารายได้เนี่ยกำลังจะสร้างปัญหานะครับมันลักษณะแบบนี้ครับเขาเรียกว่ากรรมที่เราทำมานะกรรมของเราเนี่ยนะครับใช้สติปัญญานะในการทำกรรมนั้นหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นหลายครั้งที่เราเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยนะครับเราก็หนีไม่พ้นสัจธรรมความจริงนะครับที่ว่า กรรมของสัตว์โลกนะครับที่แต่ละท่านเนี่ยได้ทำไว้นะและต้องเป็นไปตามวิบากนั้นนะครับทั้งบุญและบาปทั้งดีและร้ายนะครับแต่เวลาในปัจจุบันที่สำคัญที่สุด ทุกเช้าสวดมนต์ไหว้พระนึกถึงคุณพระรัตนตรัยนะครับ นะสมาทานศีลให้ดีนะแล้วก็ฝึกทำสมาธิ นึกย้อนในสิ่งที่เราเคยทำอะไรผิดพลาดมาไหมนะทำไมเราถึงนะไม่ได้ทำสิ่งที่เป็นเครื่องป้องกันไว้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับนะเพื่อให้เรานะมองเห็นแล้วเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับ นะเริ่มตั้งแต่วันนี้ใส่ความเพียรพยายามในการทำเหตุดีๆเข้าไปนะให้มีกำลังจิตกำลังใจอย่าจิตตกนะเพราะว่าวิกฤตเนี่ยมันเป็นไปทั่วทุกคนแต่ว่าแต่ละท่านก็สั่งสมบุญกุศลมาไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับก็อยากจะให้กำลังใจทุกท่านผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้นะครับ นะแล้วก็ต้องใช้ทางสายกลางเป็นทางดำเนินชีวิตนั่นเองนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek นะครับขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ติดตามนะครับก็ขอคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองทุกท่านให้พ้นภัยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ